เคล็ดกายานวดาราตอนที่70เสี่ยวเซ่ย กลับไปไม่ได้อย่างแน่นอน เฉินเฟยก้มหน้าลงมองกับพื้นแล้วกล่าวว่า ก่อนที่ข้าจะออกเดินทางโหเยได้ออกคำสั่งด้วยเครื่องหมายของกองทัพว่า ต่อให้ต้องตายก็ต้องปกป้องซื่อจือและฮูหยินให้ปลอดภัยให้จงได้ หลงเฉินส่ายหน้าไปมาแล้วตอบกลับไปว่า ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นยอดฝีมือที่มีพลังก่อโลหิตตอนปลาย ทว่าเจ้าอยู่ในระดับที่ไม่สามารถปกป้องข้าได้อีกแล้ว ในช่วงเวลาที่ข้าอยู่บนเวทีประลองเป็นตาย เจ้ายังไม่ได้ลงมือเลยแม้แต่น้อย เช่นนั้นก็บ่งบอกได้แล้วว่า เจ้านั้นหวาดกลัวมากถึงเพียงใด หรือแม้แต่ รอให้ข้าเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายแล้วเท่านั้น เจ้าถึงจะลงมือออกมา ทว่าต่อให้เจ้าลงมือก็ใช่ว่าจะจัดการกับปัญหาได้ ข้ากล่าวได้ไม่ผิดใช่หรือไม่ เฉินเฟยเกิดความลังเลใจอยู่ไม่น้อยจนไม่อาจเอื้อนเอ่ยวาจาโต้ตอบอันใดออกมาได้ เพราะหลงเฉินกล่าวมาได้ถูกต้องทุกประการ จนไม่สามารถหาข้อโต้แย้งได้ ภายในจักรวรรดิแห่งนี้บุคคลที่คู่ควรให้เจ้าหวาดกลัวได้ถึงเพียงนี้ คงจะต้องเป็นยิงฮวาแล้วกระมัง หลงเฉินเอ่ยถามออกไป เฉินเฟยถอนลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่แล้วพยักหน้าไปมา ไม่มีผิดก่อนที่โหเยจะให้ข้าน้อยออกเดินทาง ก็กำชับเป็นหมื่น คำว่าห้ามไม่ให้หญิงฮวาพบได้ไม่เช่นนั้นชีวิตคงจะหาไม่แล้ว ข้าน้อยไม่ได้กลัวตายแต่เกรงว่าจะทำให้เสียเรื่องใหญ่ของโหเยไป ฉะนั้นช่วงเวลาที่ซื่อจือถูกกลั่นแกล้งมาอย่างเนิ่นนานข้าน้อยจึงไม่อาจลงมือมาโดยตลอด รู้สึกอัดอั้นในใจเป็นอย่างยิ่ง ขอโปรดซื่อจือโปรดยกโทษให้ด้วย บิดาของข้ากับยิงฮวามีความแค้นต่อกันอย่างนั้นหรือ หลงเฉินถามต่อ นิ้วมือข้างนั้นของยิงฮวาเป็นโหเย่ที่ตัดจนขาดไป เฉินเฟยยิ้มน้อยๆแล้วตอบกลับไป หลงเฉินเบิกตากว้างขึ้นมาทันที ไม่แปลกเลยที่ยิงฮวาได้มุ่งเป้ามาที่เขา บิดาก็ช่างโหดเหี้ยมเกินไปซะจริงๆ ทว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลย บิดาทำให้นิ้วมือของยิงฮวาขาดสะบั้นไปข้างหนึ่ง อีกทั้งเขาก็เพิ่งจะทำให้ยิงฮวาอับจน แทบสิ้นเนื้อประดาตัว เจ้ามายันจักรวรรดิตั้งแต่เมื่อใดกัน หลงเฉินถามต่อ3 ปีก่อน ข้างกายของบิดามียอดฝีมือเช่นเจ้าทั้งหมดกี่คน เดิมทีมีทั้งหมด7 คน ทว่าเมื่อปลายปีก่อนได้ตายในสนามรบ1 คน จึงเหลือเพียง6 คน เจ้าทะลวงพลังขั้นก่อโลหิตไปถึงระดับใดแล้ว ระดับที่ 9 น่าเสียดายที่ไม่อาจทะลวงขึ้นไปสู่อีกขอบเขตได้แล้ว เฉินเฟยก็ได้ถอนหายใจออกมาหลังจากกล่าวจบ เขานั้นมีอายุถึง 37 ปีแล้ว หากล่วงเลยไปจนถึง 40 ปี ยังไม่อาจทะลวงพลังต่อไปได้ ก็เรียกได้ว่าหมดหวังโดยสิ้นเชิง ในขณะนั้นเองหลงเฉินก็อดไม่ได้ที่จะแตกตื่นตกใจอย่างยกใหญ่ ถึงแม้ว่าเฉินเฟยจะมีลักษณะการซ่อนเร้นอันล้ำลึก ทว่าหากมองไปยังระหว่างคิ้วของเขา กลับปรากฏกลุ่มพลังหนึ่ง ที่ใช้บ่งบอกได้ถึงพลังการฝึกยุทธที่หลอมรวมเข้ากับโลหิตบริสุทธิ์ จนไปถึงแก่นแท้แล้ว จนสามารถปรากฏให้เห็นออกมาเช่นนี้ได้ เช่นนี้เฉินเฟยในตอนนี้ก็ถือเป็นยอดฝีมือที่ไปถึงจุดสูงสุดของพลังขอบเขตก่อโลหิตแล้วผู้หนึ่ง ทว่าต้องมาติดอยู่ที่ปากขวดเช่นนี้ก็เท่านั้นเอง การทะลวงพลังจากขอบเขต ขั้นก่อโลหิตเข้าสู่ขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็นนั้น ถือได้ว่ายากเย็นแสนเข็ญอยู่ไม่น้อยเลย ทั่วทั้งจักรวรรดิเฟิงหมิงมียอดฝีมือขอบเขตขั้นก่อโลหิตอยู่นับหลายพันคน ทว่าขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็นนั้นมีเพียงแค่3ขุนนางใหญ่เท่านั้น ด้วยเหตุนี้การจะทลายพันธนาการเข้าสู่ระดับนั้นได้ คงจะต้องเปรียบเสมือนกับการว่ายไปตามคลองกงโฮ คลองหงโกนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นสายน้ำที่เชี่ยวกรากที่สุด เฉินเฟย ในคืนนี้ข้าจะหลอมโอสถให้เจ้านำไปส่งมอบแก่บิดาของข้า หลงเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดสินใจเอ่ยวาจาเด็ดขาดออกมา ซื่อจือ หลงเฉินโบกมือไปมาเพื่อตัดบทพูดของเฉินเฟยแล้วกล่าวต่ออีกว่า ถึงแม้เจ้าจะมีพลังฝีมือที่แข็งแกร่งสามารถหลบรอดจากยิงฮวาได้ อีกทั้งยังจับตาดูแลและความคุ้มครองจวนตระกูลหลง ทว่าในตอนนี้ทั่วทั้งจักรวรรดิต่างก็จับตาดูข้าอยู่ เกรงว่าหากเกิดการเปลี่ยนแปลงของฟ้าดินขึ้นมากระทันหัน เจ้าจะอยู่ต่อไปก็เปล่าประโยชน์ ลองคิดดูให้ดีว่า ถ้าหากที่แห่งนี้เกิดเพศภัยครั้งใหญ่ขึ้นมาจริงๆ ด้วยความสามารถเจ้าจะสามารถจัดการได้หรือไม่กัน ข้าน้อยสามารถพาซื่อจือตะลุยฝ่าวงล้อมออกไปได้อย่างแน่นอน เฉินเฟยยืนยันเสียงหนักแน่น หลงเฉินทอประกายเย็นเยียบออกมาจากดวงตาแล้วกล่าวมาด้วยน้ำเสียงดุดันว่า เช่นนั้นมารดาของข้าเจ้าจะทำอย่างไร ชั่วพริบตาเดียวเฉินเฟยก็เหมือนกับถูกอุดปากเอาไว้อย่างหนาแน่น ถึงแม้ว่าเขาจะมีพลังยุทธที่แข็งแกร่งทว่ากลับเป็นมีอยู่อย่างจำกัด เดิมทีเขามีความมั่นใจว่าต่อให้เป็นยิงฮวาลงมือเอง เขาก็สามารถกว่า8ส่วนที่จะพาหลงเฉินฝ่าฟันออกไปได้ แต่เมื่อหลงเฉินกล่าวถามออกมาเช่นนั้นกลับทำให้เขากล่าวอันใดออกมาไม่ได้ อย่างมากที่สุดก็คงจะนำพาไปได้แค่คนเดียว หากตามความสัตย์แล้วก็คงจะต้องเสียสละฮูหยินหลงแล้ว ต้องขออภัยซื่อจือด้วยนี่เป็นคำสั่งของโฮเย ข้าน้อยมีหน้าที่เพียงกระทำตามเท่านั้น เฉินเฟยได้แต่ส่ายหน้าแล้วกล่าวออกมา หลงเฉินเกิดความรู้สึกทั้งตกใจทั้งโกรธเคือง ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าบิดาจะช่วยเหลือเขา จนถึงกับยอมปล่อยมารดาไว้ ห้วงแห่งความคิดอันโหดร้ายเช่นนี้ทำให้ดวงตาของชายหนุ่มแดงก่ำขึ้นมา สัมผัสได้ถึงความรักของบิดาที่มีต่อเขา ทว่าเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้อย่างถึงที่สุด เมื่อตั้งสติได้แล้วหลงเฉินก็สูดลมหายใจลึกเข้าครั้งหนึ่ง ยับยั้งความโกรธเกรี้ยวภายในจิตใจเอาไว้ แล้วบอกกล่าวต่อไปอีกว่า เฉินเฟย ข้าไม่ได้กำลังเจรจาอยู่กับเจ้า ทว่าเป็นคำสั่งที่สั่งให้เจ้ากลับไป หยุดการกระทำตามคำสั่งที่โง่เขลาเช่นนั้นได้แล้ว เพราะสิ่งนี้มีแต่จะทำร้ายพวกเราสองแม่ลูก ในตอนนี้ข้าจำเป็นต้องเดินทางไปยังชุมนุมผู้หลอมโอสถ เพื่อหาซื้อสมุนไพรส่วนหนึ่งมาหลอมโอสถให้บิดา อย่าได้เอาแต่กล่าววาจาโง่เขลาอย่างเรื่องที่จะมาปกป้องพวกเราอีกเลย ด้วยสภาวะพลังของข้าในตอนนี้ หากหมายจะเอาชีวิตของเจ้าขึ้นมา ก็แทบจะไม่ต้องเปลืองแรงเลยแม้แต่น้อย ข้ายังพอที่จะปกป้องจนตระกูลหลงให้อยู่รอดปลอดภัยได้ อนาคตจะเป็นเช่นไร ก็คงต้องดูต่อไป ทว่าข้ายังต้องการความช่วยเหลือจากบิดาอยู่ ด้วยเหตุนี้ข้ามีทางเลือกให้เจ้าอยู่สอง เชื่อฟังคำพูดข้าแล้วกลับไปอยู่ข้างกายบิดา หรือไม่ก็ตายอยู่ที่แห่งนี้ไปเสีย พิษภายในร่างกายก็ยังคงอยู่ เจ้าอาจจะตายได้อย่างไม่ต้องสงสัย เฉินเฟยมีสีหน้าซีดเซียวขึ้นมาในทันที แววตาสอดส่องไปยังหลงเฉินที่กำลังเกิดโทสะอยู่อย่างมาก ราวกับว่ากำลังมองเห็นเงาร่างของหลงเทียนเซียวกำลังโกรธเกรี้ยวขึ้นมาอย่างไรอย่างนั้น ถ้าหากเขาหาญกล้าที่จะท้าทายหลงเฉิน หลงเฉินก็คิดที่จะเอาชีวิตของเขาจริงอย่างนั้นหรือ เขาไม่ได้เกรงกลัวความตาย ทว่าการตายอย่างไร้ความหมายเช่นนั้นช่างไม่คุ้มค่าเอาซะเลย เขาจึงทำได้เพียงแค่ส่งยิ้มออกไปอย่างขมขื่น ภายในจิตใจคล้ายกับอมบอระเพ็ดเอาไว้ หลังจากที่กลับไปแล้วสมควรที่จะเผชิญหน้ากับหูเหยอย่างไรดีเล่า หลงเฉินมุ่งหน้าไปยังสภาอย่างไม่ลดละ ขณะนี้ในกระเป๋าที่พองโตมีเงินอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่จำเป็นต้องหยิบยืมสมุนไพรอีกต่อไปแล้ว เขาสามารถซื้อสมุนไพรมากมายกลับมาได้ทันที หลงเฉินย่างก้าวเข้าชุมนุมผู้หลอมโอสถ ถือเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดอย่างถึงที่สุด สมุนไพรที่เขาจำเป็นจะต้องใช้กลับมีครบทั้งหมด จากนั้นก็เดินทางกลับโจรอย่างรวดเร็ว เขาให้เฉินเฟยคอยคุ้มกันอยู่ด้านนอกแล้วเริ่มจุดเพลิงขึ้นมาจนเกิดความอบอุ่นให้แก่เตาหลอมโอสถ ครั้งนี้โอสถที่หลงเฉินจะหลอมขึ้นมามีชื่อว่าโอสถทลายอุปสรรค นี่เป็นโอสถระดับ2ชนิดหนึ่งที่มีไว้ใช้เพื่อทะลวงพันธนาการของผู้ที่ติดอยู่ในพลังขั้นต่อไป เป็นการเพิ่มความสามารถการปะทุพลังให้เพิ่มสูงขึ้น ทว่าจากการหลอมโอสถทลายอุปสรรคจากความทรงจำของจักรพรรดิโอสถ การใช้สมุนไพรเช่นเดียวกันทุกสิ่ง ทว่ากลับใส่ส่วนผสมเหล่านั้นไม่เท่ากัน ก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ต่างกันไปด้วย อีกทั้งหนึ่งในสมุนไพรหลักก็คือหญ้ากระดูกมังกร อันเป็นสมุนไพรที่มีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง สามารถเพิ่มคุณลักษณะของโอสถได้เป็นอย่างดี โอสถทลายอุปสรรคเม็ดนี้ของเขาจึงต่างจากที่มีอยู่ทั่วไปโดยสิ้นเชิง โอสถทลายอุปสรรคเม็ดนี้เป็นโอสถสำหรับทะลวงเข้าสู่ขอบเขตเปลี่ยนเส้นเอ็น โดยปกติแล้วโอสถทลายอุปสรรคระดับล่าง จะมีผลลัพธ์ช่วยเพิ่มโอกาสในการทลายพันธนาการหนึ่งระดับ ทว่าเป้าหมายของหลงเฉินกลับต้องการหลอมให้ได้ระดับสูง เพื่อผลลัพธ์ในการทลายพันธนาการเพิ่มขึ้นไปอีก3ส่วน โอสถชนิดนี้เป็นที่ต้องการมากกว่าโอสถผลัดกล้ามเนื้อเปลี่ยนกระดูกที่ถูกประมูลไปครั้งก่อนเสียอีก โอสถผลัดกล้ามเนื้อเปลี่ยนกระดูกเม็ดนั้นถือว่ามีจุดบกพร่องอยู่มาก เพียงแต่หลงเฉินไม่ได้บอกกล่าวไปก็เท่านั้น หากร่างกายของมนุษย์ถูกตัดจนขาดด้วนไป แล้วใช้โอสถนั้นรักษาในทันทีก็จะสามารถงอกขึ้นมาได้ใหม่ อีกทั้งยังไม่ส่งผลใดๆตามมาอีกด้วย หลังจากที่ได้ทำการรักษาไปแล้ว คนผู้นั้นจะถูกสลายพลังดั้งเดิมของรากปานไปอยู่ในระดับกลาง อีกทั้งจะถูกกัดกินการก้าวข้ามของพลังที่จะเข้าสู่ขั้นต่อไป ตูม เสียงระเบิดดังทะลุออกจากเตาหลอม บ่งบอกได้ถึงความสำเร็จในการหลอมโอสถ เมื่อเปิดฝาเตาขึ้นก็พบโอสถ3เม็ดกำลังกลิ้งไปมาอยู่ภายใน รอบเม็ดโอสถทอประกายแสงเจิดจ้า จนสายตาพร่ามัวด้วยความมึนงง บนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอ่อนล้าของหลงเฉินก็ได้ปรากฏรอยยิ้มกว้างขึ้นมา นี่เป็นโอสถเตาที่3แล้ว เตาที่1สำเร็จถึง3เม็ด เตาที่2เกิดการไหลของพลังออกมาจนเตาระเบิด ทำให้สูญเสียโอสถไปทั้งหมด การหลอมโอสถย่อมไม่มีสิ่งใดแน่นอน ต่อให้มีความทรงจำทั้งหมดของจักรพรรดิโอสถ ก็ยังไม่อาจที่จะหลุดพ้นจากความผิดพลาดไปได้ เดิมทีเพียงแค่2เตาก็คงจะเพียงพอแล้ว ทว่ากลับระเบิดไป1เตา จึงต้องหลอมเตาที่3ขึ้นมา ทำให้หลงเฉินมีสภาพร่างกายที่อ่อนล้าโรยแรงอย่างที่เป็นอยู่ เมื่อทำการเพิ่มหญ้ากระดูกมังกรในโอสถทลายอุปสรรคทำให้การหลอมยุ่งยากมากยิ่งขึ้น แม้แต่หลงเฉินที่มีพลังแห่งจิตวิญญาณอันแข็งแกร่ง ก็ยังต้องรู้สึกเหนื่อยล้าแทบล้มทั้งยืน แต่ในที่สุดก็ได้โอสถมาทั้งหมด6เม็ด ความเหนื่อยล้าที่ได้ทุ่มเทลงไปถือว่าคุ้มค่าอย่างถึงที่สุด จากนั้นหลงเฉินก็นำโอสถทั้ง6เม็ดมอบให้แก่เฉินเฟยที่มีสีหน้าตื่นตระหนกอยู่ไม่เสื่อมคลาย พร้อมกับแนบจดหมายอีกหนึ่งฉบับ ส่งมอบให้บิดาของเขาอีกด้วย ยังไม่ทันที่ฟ้าจะสาง เฉินเฟยก็รีบเดินทางกลับทันที หลงเฉินเองก็ได้พักผ่อนไปจนเต็มอิ่ม จนฟื้นฟูจิตสมาธิให้กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังรู้สึกโล่งใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เรื่องราวของบิดาที่เป็นเหมือนกับก้อนหินก้อนใหญ่ กดทับลงมาอยู่เต็มทรวงอก ขณะนี้คล้ายกับถูกยกย้ายออกไปจนเกือบหมด เมื่อได้ทราบถึงสถานการณ์ของบิดา จนภายในจิตใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาและความกังวลไปพร้อมกัน เนื่องจากเฉินเฟยเองก็ยังไม่ทราบว่าผู้ใดคิดจะจัดการกับบิดาของเขากันแน่ ทางด้านของบิดาเองก็ยังไม่เคยพบร่องรอยของผู้บงการมาก่อนเลยเช่นกัน หลังจากตื่นขึ้นมาจากที่นอน หลงเฉินได้อุ้มเสี่ยวเซ้ยออกมา เสี่ยวเซ้ยก็คือชื่อที่หลงเฉินตั้งให้แก่หมาป่าหิมะแดงเพลิงที่เป็นตัวเมียตัวนั้นนั่นเอง เสี่ยวเซ้ยยังคงนอนหลับตาอยู่ อีกทั้งยังส่งเสียงร้องฮือๆออกมา วุ่นวายอย่างไม่หยุดหย่อน หลงเฉินยิ้มออกมาเมื่อเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าหนูน้อยตัวนี้ พลันยกนิ้วมือขึ้นมาแล้วกัดฝังเขี้ยวลงไป จนมีโลหิตไหลรินออกมาหยดหนึ่ง เขายื่นนิ้วมือข้างนั้นไปใกล้ปากของหมาป่าหิมะแดงเพลิง เสี่ยวเซ้ยได้เลียไปที่โลหิตหยดนั้น ดวงตาที่เคยปิดสนิทอยู่กลับค่อยๆตื่นลืมขึ้นมาอย่างช้าๆ ดวงตาประดุจไข่มุกที่ส่องสกาย ระยิบระยับจ้องมองมายังหลงเฉินด้วยความประหลาดใจ เมื่อมองรวมกับเส้นขนปุกปุยสีแดงบนหน้าผาก ก็ทำให้หลงเฉินแทบจะอ่อนระทวยลงไปในทันที สัตว์มายาแรกเกิดที่ได้ลิ้มลองรสชาติของโลหิตบริสุทธิ์หยดแรกไปแล้ว จะไม่มีวันลืมเลือนกลิ่นอายนั้นไปชั่วนิจนิรันดร์ อีกทั้งยังจดจำกลิ่นอายของผู้เป็นเจ้านาย เสมือนกับเป็นครอบครัวของมัน ทว่ามีข้อยกเว้นกับสัตว์มายาที่เป็นสัตว์เลือดเย็นไว้จำพวกหนึ่ง พวกนี้จำเป็นจะต้องใช้วิธีที่พิเศษเฉพาะยิ่งกว่า หลังจากที่เสี่ยวเซ้ยได้ลืมตาขึ้นมาแล้ว มันก็เริ่มปีนป่ายไปตามร่างกายของหลงเฉินในทันที ถึงแม้ว่าช่วงขาจะยังสั้นอยู่ พร้อมที่จะร่วงหล่นลงมาได้ทุกเวลา ทว่ายังคงมุ่งมั่นที่จะปีนป่ายไปมาอย่างไม่คิดชีวิต ภายในจิตใจของหลงเฉินบังเกิดความอบอุ่นขึ้นมาหลายสาย ด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของเขา ย่อมสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน ถึงพลังปราณจิตวิญญาณส่วนลึกที่บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกของเสี่ยวเซ้ยได้ เดิมทีหลังจากที่เจ้าหนูตัวนี้สามารถจดจำหลงเฉินได้แล้ว เขาก็ควรเริ่มไหลเวียนพลังแห่งจิตวิญญาณ เข้าสู่กระบวนวิชาลับที่ลู่ฟางเอ๋อสั่งสอนเอาไว้ เพื่อประทับสัญญาธาตุลงไปยังใจกลางของปราณจิตวิญญาณของเจ้าหนู เช่นนี้มันก็ไม่สามารถที่จะหักหลังเขาไปได้ตลอดกาลแล้ว กระนั้นหลงเฉินก็ยังลังเลอยู่ไม่น้อยเลย ไม่ได้ประทับสัญญาธาตุลงไป การที่จะให้เจ้าหนูที่น่ารักน่าเอ็นดูเช่นนี้ต้องกลายมาเป็นทาส แค่คิดก็ไม่อาจกระทำได้ลงคอแล้ว เสี่ยวเซ้ยปีนป่ายไปทั่ว จนขึ้นมาใกล้ใบหน้าของเขาและทำการชำระล้างใบหน้าของหลงเฉิน ด้วยลิ้นของมันอย่างเป็นมิตร หลงเฉินหัวเราะฮ่าฮ่าพร้อมกับอุ้มเสี่ยวเซ้ยขึ้นมา แล้วมุ่งตรงออกจากจวนตระกูลหลงไปยังด้านนอกทันที ขณะนี้เจ้าหนูได้ลืมตาขึ้นมาอย่างเต็มที่แล้ว เขาจึงพามันออกมาเดินเที่ยวชมบรรยากาศภายนอกซะหน่อย พลังชีวิตของสัตว์มายาเป็นสิ่งที่แกร่งกล้าเป็นอย่างยิ่ง ขอเพียงลืมตาขึ้นมาแล้วก็สามารถเริ่มกินอาหารด้วยตัวเองได้เลย พวกมันไม่สามารถอดทนต่อความหิวได้ ช่วงนี้จึงจำเป็นที่จะต้องกินอาหารของทารกแรกเกิดด้วย ทว่าหลังจากที่ออกห่างจากประตูใหญ่ได้ไม่ไกล เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าจำเป็นจะต้องไปหาคนผู้หนึ่งก่อน หากพาเขาไปด้วยคงจะดีสักกว่า ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วยาม หลงเฉินก็ได้มาถึงทุ่งหญ้าสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง ฮูม ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราดดังขึ้นมา ผืนแผ่นดินต่างก็สั่นไหวไปตามๆกัน พลันมุมปากของหลงเฉินก็ปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ขึ้นมา จบตอน